ผมพ่อสุพิษไม้ดี คนส่วนมากก็เอินแต่ว่าพ่อน้อย เมื่อนี้ดีใจ ที่ได้มาพบ พ่อท่านผู้ว่า โบราณเพิ่นว่าไปมาล่าขอบ นั่นคือเตรียมตัวก่อนไปเตรียมใจก่อนออกเตรียมบอกก่อนลาเตรียมแก้ปัญหาถ้ามีเตรียมทำดีต่อไปและเตรียมใจเป็นสว เมื่อท่านเป็นสวแล้วขอให้รักษาไว้สิบอย่าง หนึ่ง รักษาชีวิตให้อยู่นานๆรักษาประสบการณ์ให้คงที่รักษาคุณงามความดีไม่ให้ขาดหาย รักษาร่างกายให้เข้มแข็งรักษาแรงเอาไว้สู้งาน รักษาความดีขั้นพื้นฐานให้คงอยู่รักษาความรู้ให้อยู่คู่ตัวต่อไปรักษาใจไม่ให้อ่อนแอรักษาต่อไปคนแก่ไม่ให้มีปัญหาสิบคือรักษากายวาจาใจให้เรียบร้อย ไผก็ตาม ถ้าเป็นผู้นำก็ต้องมีคนตีคนนั้นคนนี้ธรรมดา นี่ล่ะโบราณเพิ่นว่า คันเฮาทำดีแล้วไผสิสั่งก็ตามเพิ่นเด้อคันเฮาเฮ็ดแม่นแล้วสิหยันยอก็สั่งตามเขาสิพากันทวงแนวใดก็แล้วแต่ดอกหน้าคันเฮาทำถูกต้องคนย่องก็หากมีตั้งแต่ผู้ว่าราชการจังหวัดย้ายมาเมืองอุบลนี่ตั้งแต่วันที่หนึ่งตุลาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบมาเบิ่งแง่งดูแลทั้งยี่สิบห้าอำเภอ ทั้งสองร้อยทั้งสองร้อยยี่สิบเจ็ดตำบล แล้วก็ สองพันเจ็ดร้อย กว่าหมู่บ้านบ่มีขานแต่เบิ่งแง่งชาวบ้านยามมีงานเพิ่นมาเยี่ยมเตรียมการมาซอยหมู่ไทบ้านเฮาย่างข่อยเห็นแล้วก็ซื่นใจเด้ท่านผู้ว่าเอ่ยบ่แม่นเท่านั้นปีน้ำท่วมบ้านแถวริมแม่น้ำมูลนั่นน้ำท่วมไร่น้ำท่วมนาท่วมสาปาท่วมเขาสวนเฮาแปลนเกียงบ่มีจงน้ำมันไหลละทงเข้าท่วมบ้านคนย่านจนแลนหนีทุกปนปีอุกอังเต็มประดังป่าอยู่ในกระสังน้ำพัดไปหนีเกียงเป็ดไก่ตายเสียเสียงงัวควายไหลหนีไปเลี้ยงดอนสูงๆอยู่บ้านเพิ่นเฮือนบ่มีผู้เฝ้าจมน้ำจนลักเอาอุกอังเอานั่งเจ้ากลางทะเลเฮือนกระเซน้ำมันพัดสัตว์ลงจมน้ำน้ำเอาของไหลน้ำดนหลายตีนกระเปื่อยน้ำขึ้นมาเรื่อยๆหาสวมไทยบ่มีแต่ผู้ว่าท่านนี้แสนดีนะเขาทีไปเบิงไปแง่งไปซอยพี่น้องทีลีบ่มีเว้นขาดหนีซ้ำบ่น้ำก็ยังไปเอิ้นผู้หดนายกมาเบิงมาแง่งมาซอยพี่ซอยน้องน้ำมันก็ขึ้นอย่างรวดเร็วบ่เคยเห็นบกก็อย่างรวดเร็วอย่างเร็วไวจนทำให้ริมมูลมันสไลด์ไหลลงไปทุกทวนทีไม่ใช่ปานี่ก็ห้องไห้ผัวเราตายนั่นไม่ ไม่เฮ็ดจังไดเนาะตอนนั้นเวลาประมาณสี่โมงแลงแล้วยานเฮือนแล้วไหลลงน้ำบ่สบายใจทุกทวนทีประมาณเกือบสองทุ่มผู้ว่าก็เดินทางทีลีไปแท่นั้นเบิ่งแง่งนี่แหละครับผมก็อยู่หันประทับใจทุกถูกทีเห็นผู้ว่าผู้นี้เห็นแล้วก็ซื่นใจเราบอกแม่ปานี่ว่าเจ้าอย่าให้เจ้าอย่าให้คอยสิซอยแก่ไปหาลงไปสบายใจทุกทวนทีเท่านั้นเราก็เอิ้นปอพ่อเราก็เอิ้นโยธาบอกว่าให้แก้ไขเบื้องต้นสำคัญทุกทวนทีแหวดินทรายใส่กระสอบมาถมทีลีบ่ว่างเว้นห่างไกลให้เอาเสายูค่ามาตอกไว้ไปเสาเข็ม ให้ทวนทีเอาแต่ดินเหนียวเหนียวมาปกไว้ทีรีเหยียบเอาไว้บรรเทาไว้ให้ซื่นใจแล้วบอกว่าแม่ปานี่เราก็ได้ดีอกดีใจชาวบ้านก็ซื่นใจปาดนี้เพิ่นว่าทาเทศอีหลีต้องลองก็ประมาณปีหกห้าสบายใจทวนทีอุ้ยผู้ขาอยู่น้ำกันได้ฟังเทนีก็เห็นแล้วก็ซื่นใจได้ท่านผู้ว่า บาทที่นี่นี่ล่ะข้าบาทจะขอบอกเลยเลยว่าท่านผู้ว่าเพิ่นไปเยี่ยมเยียนเบิ่งแง่งผู้ขาเองก็เห็นก็คือฮอดไทบ้านก็คือฮอดเพิ่นได้มาเบิ่งแง่งเพื่อเป็นการช่วยเหลือผู้อื่นสรุปแล้วเหมือนท่านหยิบยื่นดอกไม้ให้สุขสันต์ทำให้พี่น้องเป็นสุขทุกคืนวันท่านแบ่งปันรักเผื่อเอื้อไมตรีน้ำใจของผู้ว่าเลี้ยงสังคมชาวอุบลให้ชุ่มชื่นชุบชีพซื่นอิ่มสุขไปทุกที่เพราะท่านมีความมุ่งมั่นปรารถนาดีข้าบาทเห็นเธอได้เห็นแล้วก็ซื่นใจตบมือท่านผู้ว่าเดียวครับพี่น้อง โอ้ยดีใจแห้งสุดท้ายก็ขออวยพรให้ผู้ว่าเด้อให้มีแต่ความสุขความเจริญคิดสิ่งใดก็ให้ได้สมดังมโนหวังเด้อท่านเด้อโพ้ยไพ่สังกยามีมาตองเงินท่องล้นให้เกินคนในโลกความสุขโศกยาสุไกเวียนให้ยาสุมีขออำนาจสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่สิงสถิตอยู่ในสกลโลกจงมาปกป้องคุ้มครองผู้ว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกป้องในเมืองอุบลราชธานีพระมิงเมืองพระทรงเมืองพระเสือเมืองตลอดสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่สิงสถิตอยู่อำเภอวารินชำราบของเฮาจงมาดลบันดาลให้ผู้ว่าหายเคราะห์หายโศกหายโรคหายภัยคิดสิ่งใดให้สมความมุ่งมั่นและดังคิดเนรมิตมาปั้งดังใจเหวยให้ผู้ว่าราชการไล่ทุกข์สุขเสบยอยู่เฉยๆมีเงินนับเข้ากระเป๋าทุกวันคืนขอบคุณครับโอ้เสียดายดิ
คุณพ่อสุพิษไม้ดีนะคะ อดีตผู้ใหญ่บ้านนะคะ ท่านเป็นปราชญ์ชาวบ้านด้านศิลปะการแสดงพื้นบ้านนะคะ